เกมนี้มาลองเปลี่ยนบรรยากาศกดเล่น ห้า วี ห้า นี่เป็นคนเลือกตัวช้าอยู่แล้ว มันก็เลยเหลือแค่ roam ให้เราเล่น เรารู้สึกว่าโหมดธรรมดามันจะเล่นยากกว่าลง rank แบนตัวไงอยากเล่นอะไรก็เล่น
เพราะมันไม่มี
และหนึ่งความท้าทายของเกมนี้ก็คือป่าเราเป็นยอน รอเรียวบอกว่าแพ้ปะ คิดว่าไม่น่าแพ้ เอาตัวมาเลี้ยงขนาดเนี้ยจะไม่เกิดก็ให้มันรู้ไป เรามีประสบการณ์ roam เจอป่ามาหลายตัว เกมนี้ยอนป่าก็ไม่ได้แย่ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่า ถึงในใจจะบอกว่ามาเล่นใจจอย ห้า วี ห้า ขอร้องนะฝั่งตรงข้ามมึงช่วยจอยให้กูหน่อย เริ่มเกมมายังไม่ถึงหนึ่งนาที แกรกก็เดินเข้าตำแหน่งมาเพื่อชาร์จ buff ฟ้าของทีมเรา มาพร้อมกับนาตยาคู่ใจ เรียบร้อยมีคนชิงตำแหน่ง first blood ไปแล้ว ถึงเขาจะมาเป็น combo แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่าเขา flick ไม่ข้ามหินหม้อหุงข้าวน้อยเดินชนหินยังมีความหวังแต่สุดท้ายก็เรียบร้อย เกมนี้ถึงแม้ฝั่งตรงข้ามจะมี combo โหดและตัวล้วงที่น่ากลัวแต่ late game ถ้าเรากันยอนได้ฉันก็สามารถเกิดได้ ต้นเกมถ้าเกิดว่าเป็น carry หรือ fighter ฟาร์มเนี่ยเราจะมาช่วยฟาร์มอยู่แล้ว อุ้ยแล้วสองคนเนี้ยถามจริงเขาเห็นเราเป็น carry ฟาร์มก็เข้ามารังแก buff แดงของฝั่งเราต่อ ถึงแม้เราจะลิงได้แต่ก็อย่างว่านะต้นเกมนาตาย่ามันแรง เราก็เลยเรียบร้อย เกิดมาใหม่ฝั่งตรงข้ามยังคงรังแกทีมเราอย่างต่อเนื่อง รอบนี้ยังแถมฟลอเรนติโนไปด้วยยอนยืนมอบเขาไปเหอะถ้าจะเข้ามาขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรเกมมันยังไม่สามนาที พอยอนเกิดเราก็เดินมาช่วยฟาร์มต่อ แต่รอบนี้ทุกคนว่าเขาเดินแปลกๆปะมันเดินเหมือนมันแบบอืมเน็ตหลุด หรือเดินเหมือนคนกดจอยสติ๊กค้างไว้แต่ไม่ได้ดูทาง หรือว่าเขาหลับไปแล้ววะ เพราะว่าเกมเนี้ยเราเล่นตอนเที่ยงคืน เราจะไม่ถามหาเหตุผลนะคะ move on ไปเลี้ยงตัวอื่นต่อเลย จริงๆ แล้วเอลสูเนี่ยมันเป็นตัวที่ยืนเลนตัวเดียวได้นะคะ แต่ถ้าเลนบนฝั่งตรงข้ามอยู่ สาม ตัวขนาดนี้ก็ช่วยเขาหน่อยก็ดี แล้วคุณแม่รอเรียกเข้าหลังแล้วว่าไง เปิดไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยโดนดูดด้วยก็เลยเรียบร้อย คือมันยังไม่มีล้างอะดิแล้วฝั่งตรงข้ามมันดันแบบ combo เข้าขากันมากกว่า มีลิงมาอีกตัวหนึ่งพี่ยังจะหันไปยิงอีกเหรอคะโชคดีนิดหน่อยที่แกรกฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็ดึงไม่ค่อยโดน ตอนนี้ยอนของเราก็ออกมาเดินแล้ว แต่ว่าเดินทำอะไรก็ไม่รู้ สถานการณ์ยังอยู่ในการควบคุมอยู่ แม้ว่าป่าของเราจะไม่ออกมาฟาร์มแล้ว แต่เราก็ยังมีตัวอื่น อยู่ละมั้ง ไม่เป็นไรสถานการณ์ยังควบคุมได้เคลียร์ creep กลางรอเพื่อนเกิด เป็นไง อยากเปลี่ยนบรรยากาศได้สมใจ เล่น roam ต้องพลิกสถานการณ์ให้ไวค่ะ พิมพ์บอกให้ mage เอา buff ฟ้าไปเลย เพราะว่าดูจากยอนเดินมันไม่น่าจะกลับมาละ และอย่างน้อยรอเลี้ยวเนี่ย ถ้าได้ buff ฟ้าก็มีประโยชน์มากกว่ายอนด้วย คนนี้เองก็รำแบบตัวแม่มาก เรากดล้างให้เขาได้รำต่อ เรียบร้อยเก็บแกรกมาได้ นาตาย่าที่ไม่มีแกรกก็ค่อนข้างจะทำอะไรได้ยาก และยังโดนลิงอีกก็เรียบร้อย ฉันเห็นแล้วรอเรียว เธอเนี่ยแหละที่ฉันจะเลี้ยงให้เกิดในเกมนี้ ลิงมันจะหันมาสวนรอเลี้ยวแต่โดนเราอ้าปากให้เกราะเขาไว้ จากนั้นก็ตามสุดแล้วลิงก็เรียบร้อยเอาตรงนะ ตอนนี้ยอนนะเหมือนคนทำงานกะดึก แล้วลูกค้าเข้าเลยปล่อยมือถือไว้เดินไปคิดเงิน ไปต่อกันที่ buff แดงต้องพิมพ์ให้เอลสูไปเอาถึงจะคุ้ม ถึงแม้ป่าของเราจะออกแต่ทรัพยากรในป่าจะต้องไม่สูญเปล่า เฮ้ย โดนไปหนึ่ง combo เรากด ulti เลยเพื่อล้างซีซีแล้วคุณแม่รอเลี้ยวเดินมาเจอพอดี เราจัดการลิงแล้วรอเลี้ยวก็รำไอสองตัวนั้นที่เป็นตัวขาตายโดน stack รอเลี้ยวไปก็เรียบร้อย mage อย่างนี้ถูกใจเวอร์
แล้วนั่นอะไรวะน่า
bot มันไม่น่าเดินไปแจกว่ะทุกคน คือเราก็ไม่ได้กดยอมแพ้เช็คด้วยนะ เพราะว่าดูแล้วเกมเนี้ยมันมีโอกาสชนะอยู่ ขอแค่รอเลี้ยวตัวเดียวอะในที่สุดเอกนาฏศิลป์สองคนก็มาเจอกัน เขารำใส่กันไปหนึ่งชุดแต่ว่าสองรุมหนึ่งก็เรียบร้อย ยอนอะเดินเหมือนคนเดินเลยนะคะ แต่ว่าเล่นเหมือนควายเลยรอเลี้ยวก็เป็นคนดีเหลือเกินเราอุตส่าห์ตีแค่แบบ buff ฟ้าฝั่งเรา นี่ก็อีกคนเห็นไม่ได้พูดถึงอะคือไม่ได้คาดหวัง
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ในจังหวะแบบนี้ที่รอเลี้ยวเปิด ulti เราก็ไม่รอช้าจัดการกลิ้งเข้าไปทำจังหวะให้เขาเลย ฝั่งตรงข้ามนางแกรกนาติยาก็เลยเรียบร้อย เอาละมีจังหวะได้มาถึง สอง ตัวแล้วตอนนี้ แปด นาที ยอนมันมายืนให้ความหวังเราอีกแล้วทุกคนดูดิแม่งมายืนตี dark เว้ยเราก็เลยเฮ้ยกลับมาแล้วมั้งลูกค้าน่าจะซื้อของเสร็จแล้ว เลยช่วยตี dark ถึงแม้ เอช พี เราจะไม่พร้อมก็ตาม รีบซอยเข้าอย่างน้อยแกก็จะมีประโยชน์ตอนนี้แหละยอน แต่นี่ก็แบบไม่ไหวแล้วอะอีกทีหนึ่งก็น่าจะลงไปคุยกับรากมะม่วงก็เลย warp กลับบ้านดีกว่า ยอนมันก็ยืนนิ่งเกิน ทุกคนว่ามันคนหรือ bot Dark Slayer ก็เรียบร้อย
แต่
ทิปให้เล็กน้อยเวลาที่เล่น roam และ carry เป็นเอลสูตอนที่เขาเดินไปวาง
ตอน
trap ให้ดีก็ควรเดินคู่กันไปเลย ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเอลสูมันชอบตุยเพราะเดินไปวาง trap นั่นแหละ เราติ๊ก buff ฟ้าให้รอเลี้ยวอีกรอบอืมแล้วเขาปล่อยบนซะด้วย bot จริงไหมเนี่ย
อืม
ทีมเราโดนฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนแต่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่า
เกมนำ
ด้วยแล้วก็รอเรียวเกิดด้วย ไม่ปล่อยให้หนีไปได้หรอกจัดการชนแล้วลิงก์ต่อ
แต่ไม่ไหวแล้วว่าฟิกหนี
แต่ถ้าพี่ปิดหนูขนาดนี้พี่ก็เอาหนูลงไปคุยกับรากมะม่วงเลย เรียบร้อย แต่ใน fight นี้ทีมเราก็เก็บฝั่งตรงข้ามไปได้ถึง สาม ตัว อูฮองยังไม่กล้าล้วงเอลสูเลย เกิดมาใหม่รอบนี้ด้วยความที่รอเรียวเขาโชว์ผลงานเยอะมาก โชว์ลีลาอย่างอลังการเก็บฟอร์เรนไปได้หน้าป้อมเรียบร้อย นี่ก็เดินมาเติมเพื่อนที่เลนกลางเพราะคีมันเข้าหวังจะตีบ้าน เย้ได้มาแล้ว แต่ก็เหมือนเป็นจังหวะโยนเกมไม่ยอมถอยจนฝั่งตรงข้ามเกิดก็เลยเรียบร้อยหน้าบ้านเขาไปเลย ส่วนน้องยอนของเรารอบนี้มามุกใหม่ ไม่รู้ว่ามือซ้ายทำอะไรน่าจะว่างมือขวา เพราะว่าชีกดแต่ skill ค่ะ น่าจะเพื่อไม่ให้มันขึ้น เอ เอฟ เค แต่ฝั่งตรงข้ามใช้เวลาหาตัวยอนนานเหมือนกันมันยืนตรงนั้นเป็นนาที แล้วก็เรียบร้อย มาช่วยไม่ทันแต่ว่าถ้ารอเรียวเปิดวงเมื่อไหร่ในหัวของเราคิดแค่ว่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้รอเรียวตุย คือถ้าเขามี buff ฟ้าฉันเชื่อว่าเขาสามารถรำได้ถึงวันพรุ่งนี้เลยอ้าวเอลสู assassin กูตุยซะแล้วงงมากเป็น feel แบบตัวเข้ามาปิดหลังอะแต่มันใช่หน้าที่มึงโง่แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเกมเนี้ยเราจะเล่นมาจนถึง สิบห้า นาที ตามหน้าที่ roam มันก็ต้องเดินไปโซนถูกปะแต่อันเนี้ยไม่ได้คิดว่าแม่งจะยืนดูดง่ายๆอย่างนี้เลย ด้วยความที่ทีมมีล้างแล้วก็มีแอสทริดที่ ulti ด้วยก็เลยเรียบร้อย แต่ทีมตรงข้ามเขาได้ God Slayer ไปนะคะ ก็เลยต้องมาเดินเคลียร์กันก่อนเฮียเรายอนเดินพา creep มาแบบเนี้ยเขาน่าจะกลับมาแล้วนะคะ เรียบร้อย ไปสบายอีกรอบแล้ว ใช่ค่ะ ทุกคนช่วยดูฉันไว้ก็ดี ฉันเคลียร์ creep ช้า ปวดหัวมากแล้วเมื่อกี้เอลสูแม่งเดินทำตัวเป็น assassin อีกแล้ว นี่ก็ถอยเต็มที่แล้ว เชื่อว่ากันในทีมเราก็สามารถกันได้ ถ้ามันไม่ทำอย่างนั้น คือยอน bot สามารถยืนบอกก็ทำได้นะ แต่ชอบไปยืนโชว์ตัวไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรฝั่งตรงข้ามก็โคตรช้ากว่าจะหาตัวยอนเจอ ในจังหวะนี้ถึงรอเรียวจะเปิด ulti แต่ว่าเราจะพาออกนะคะ มุมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็อยู่กันห้าตัวคุณพี่ก็มีความกล้าเกิน จริงๆเราก็ชอบรอเลี้ยวคนนี้มากอยู่นะคะ จากเกมนำตอนนี้สู่เกมแตกสามทางงงชิบหายเรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไง คือเรายังคง support โดยโฟกัสแต่รอเลี้ยวเรายอนสายลับอะคือมันเดินเองเว้ย มันเดินผ่าน vanguard ไปเลย เราไม่น่าเชื่อว่าฝั่งตรงข้ามจะหามันไม่เจอด้วยกูงงมาก ฝั่งตรงข้ามใช้เวลาหายอนจนเจอในเวลาหนึ่งนาที เจอสักทีนี่ก็เอาใจช่วยตั้งนาน เล่นเปลี่ยนบรรยากาศคือเปลี่ยนจริง เราไม่ค่อยชอบเล่นตรงมุมหินนะคะ ก็เลยกะว่าจะอมออกแล้วก็ save รอเรียวไว้ได้ ในจังหวะที่ cancel ulti เพิ่งรู้ตัวว่า
ไม่มีใครอยู่ในป่ากูตั้งแต่ต้น
นั่นแปลว่ารอเรียวของเรายังรำอยู่ และก็เสียตายเกิดไปแล้วด้วย ทุกคนคะ การที่ทุกคนสามารถ หนึ่งห้า ได้เพราะว่ามีโรมอยู่ด้วยนะคะ ถ้าโรมพาออกก็แปลว่าต้องออกนะคะ น่าจะแพ้แน่ๆแล้วนะคะ ก่อนจบเกมเราก็เลยพิมพ์เซลเซลยอนไปว่าทำงานกะดึกอะแต่ทีมเราสามารถยืน late ได้นานเหมือนกันนะ แบบไม่น่าเชื่อ แล้วเกมนี้ก็เรียบร้อยแพ้ เล่นเกมก่อนนอนกะว่าหลับสบายๆ ก็ตื่นเลยมาพร้อมกับความแค้น แค้นหนึ่งทีมออก แค้นที่สองเหมือนจะชนะได้แต่เหมือนกำมาบัง ก็ลอง report ไปนะคะ AFK โยนเกมเลือกตำแหน่งก็เหลือ แปดห้า สงสัยก็เลยไปดูว่าก่อนหน้านี้มันไปทำอะไรมาวะ น่าจะโดนรายงานมาจากเกมก่อนๆด้วย เราเล่นอย่างเงี้ยคะแนนมันจะขึ้นไหมเนี่ย